หลากหลายข่าวให้ได้ติดตามกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ
กับตั้มจารุจินดานั่นเอง เปิดตัวว่าคบกับ นักแสดงสาวใช่ห่างกันถึงสิบปีเลยทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ ระยะเวลาหนึ่งปีกว่านะคะทำหัวใจของนักแสดงหนุ่มที่ควบตำแหน่งเจ้าของบริษัทมงคลการละครฟื้นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ เมื่อตั้มวิชยาจารุจินดาออกปากยอมรับว่าตอนนี้ในกำลังคบหาดูใจอยู่กับนักแสดงรุ่นน้องร่วมช่องอย่างแพรวรวรพรนะคะและถึงแม้อายุจะห่างกันกว่าสิบปีแต่ก็ไม่กังวลเพราะตอนนี้เข้าใจกันดีทุกอย่างแต่ถ้าจะให้ระบุสถานะว่าเป็นแฟนเนี่ยคงไม่พร้อมจริงๆค่ะ
เป็นเป็นน้องที่สนิทที่สุดตอนนี้ครับแต่ยังยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เพราะว่าน้องยังเด็กมาก ผมก็อายุมากแล้วครับก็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 คือสนิทกันมากในฐานะแบบพี่น้อง
เป็นไง อะไรยังไงน้องนิสัยหรือว่าอะไรยังไง
ก็อย่างแรกก็คือเป็นเป็นอาชีพนักแสดงเหมือนกันนะครับแล้วก็น้องก็ทำงานในวงการนี้มาพอสมควรแล้วแล้วก็เข้าใจเรื่องรูปแบบชีวิตการทำงานของนักแสดงรวมถึงการทำละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยก็เลยคุยกันในเรื่องเรื่องงานได้ค่อนข้างที่ลงตัว
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าแบบพี่กับน้องแพรก็รักๆเลิกๆกัน
คือช่วงช่วงแรกๆที่ที่เราเราเราคบกันนะครับคือด้วยวัยที่ต่างกันผมอายุสามสิบเจ็ดแล้วครับ น้องเพิ่งอายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยมันก็มีช่วงช่องว่างระหว่างวัยแล้วแล้วช่วงที่งานผมเยอะก็ค่อยไม่ค่อยมีเวลาได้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 เจอเขามากก็เลยห่างๆกันไปแค่นั้นเองครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
แสดงว่าความรักครั้งนี้เรื่องอายุก็ค่อนข้างเป็นอุปสรรคทีเดียว
<laughs> แต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่าตัวผมยี่สิบห้าตลอดเวลานะ <laughs> ผมยังดูแลตัวเองยังออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าอายุเป็นอุปสรรคไหมตอบได้เลยว่าแน่นอนนะครับด้วย อย่างอย่างอย่างหลายๆอย่างที่มันต้องปรับจูนกันอย่างเพลงอย่างเงี้ยอย่างผมชอบลิปออย น้องเขาก็คงแบบ Slot Machine สครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวัยที่ต่างกันแต่เราก็ ฟังเพลงด้วยกันได้
ไปถึงขั้นไหนแล้ว
ก็ ก็คือ อ่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแน่
ยังไม่ยัง
ประมาณนั้น
ยังใช้คำว่าแฟนไม่ได้
ยังยังยังครับยังก็คือก็คือต้องอันนี้ต้องไปถามน้องเขาเองครับผมเป็นผู้ชายนะครับพูดมากก็ไม่ดีเดี๋ยวน้องเขาจะเสียหาย
ถึงว่าอายุจะห่างกันครับแต่ว่าผู้ใหญ่ของครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้กังวลอะไรครับให้ไฟเขียวกับความรักของทั้งคู่ในครั้งนี้ครับ
อืมเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะอายุเป็นเพียงตัวเลข
เป็นไง ใช่ไหมเราเท่าไหร่ละ
ใช่ หึ ข้ามได้ก็ข้ามแต่จริงๆในจุดเนี้ยเออ
อ๋อเหรอ ไม่ความจริงลองคิดดูถ้าเกิดตอนที่เราอายุแบบว่า
<laughs> ค่ะ
อ่าสิบขวบสมมติว่าสิบห้ากับยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันดูเยอะแต่พอพูดถึงสักแบบสี่สิบกับห้าสิบอย่างเงี้ยมันดูไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเนาะ
อืม อืมใช่ ค่ะเออ
ใช่ไหม สี่สิบไปห้าสิบอะไรเงี้ยอ่ะโอเคครับ